ชวนให้คิดติดตามสถานการณ์อีกแล้วนะครับสามมกราวันนี้วันที่สองใช่ไหม สามมกราเพจดาวแปดแฉกบอกว่า พรุ่งนี้สามมกราชายหญิงคนใดทำไมต้องชายหญิงอะ แค่ชายคนหนึ่งหญิงหรือชายหรือหญิงหรือทั้งชายทั้งหญิงมาเป็นคู่เลยเนี่ยมันก็ชวนให้คิด จะได้กระดาษ เอ สี่ เป็นของขวัญเทศกาลปีใหม่ แฮชแท็กวาสนาผู้ใดหนอแล้วติดเครื่องหมายตั้งคำถามเอ๊ะก่อนหน้านี้ คุณหนุ่มก็ใช้คำนี้นะวาสนาผู้ใดตอนวันปีใหม่อะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นหมายเป็นเป็นฟ้องอะ ฟ้องแต่ไม่รู้ว่าฟ้องใครนะล่าสุดเป็นเพจดาวแปดแฉกก็ใช้คำเดียวกันเลยนะหรือมันบังเอิญเพราะมันเป็นชื่อเพลงดัง วาสนา วาสนาผู้ใดหนออย่างนี้เหรอครับ ชายหญิงคนใดจะได้กระดาษ เอ สี่ เป็นของขวัญเทศกาลปีใหม่ คือก่อนหน้านี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพจดาวแปดแฉกก็เป็นเพจวงในนะฮะชื่อดังนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเกี่ยวกับอะไรคดีใหญ่ๆอ่ะ ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เร็วๆนี้ด้วย วันนี้บอกเป็นกระดาษ เอ สี่ นะ <laughs> โอ้ยผมก็เป็นคนติดตามข่าวเป็นนักข่าวอยู่ด้วยนะฮะแบบนี้ลุ้นระทึกเลยนะวันพรุ่งนี้สามมกราคม